ทางด้านของคุณสันติธรยิ้มละไมผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ประธานคณะกรรมการตรวจประเมินจังหวัด To be Number One พร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ ติดตามการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีของจังหวัดสมุทรปราการ รับทราบความก้าวหน้า ผลการดำเนินงานของโครงการในการสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ชุมชนอย่างยั่งยืน สร้างค่านิยมเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด จากนั้นคณะกรรมการประเมินครับเดินทางไปยังบริษัทศูนย์บริการเหล็กสยามจำกัดมหาชน อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานชมรม To be Number One ของบริษัท โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ถือว่านับว่าเป็นโครงการที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เป็นการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กระตุ้นและปลุกจิตสำนึกการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ จัดระบบบำบัดรักษา รองรับภายใต้โครงการใครติดยายกมือขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคม ป้องกันการกลับมาเสพ ตลอดจนการสร้างเครือข่ายยาเสพอาสมาชิกนะครับ แล้วก็ชมรม To be Number One ให้เกิดค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดครับ